Just call my name, I'm yours to tame in the middle of the night.
เอาละครับก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องเกิดใหม่ที่ต่างโลก เพื่อที่จะเป็นอัศวินโล่มรกตที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย 8 ขวบฉันใช้ชีวิตไปกับความทรงจำของชีวิตที่ผ่านมาของตัวเอง ฉันสามารถวัด skill level ได้ ฉันมีความสามารถเฉพาะตัว ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ได้ใช้ความสามารถนั้นเพิ่มเลเวลของตัวเอง 13 ปี ใครจะไปคิดว่าจะมาซ่อนอยู่ใกล้หมู่บ้านขนาดนี้ ที่นี่คืออาณาจักรคลาสเทนเบิร์ก ที่สร้างรากฐานของการศึกษาขั้นสูง ทรงเกียรติที่สุด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกคุณภาพเยี่ยม เหล่าอาจารย์ชั้นยอด และยิ่งไปกว่านั้น การสอบเข้าที่ยากที่สุดสำหรับทุกคนที่เอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้ทุกคนก็เช่นกันเหล่าสุดยอดนักเรียนเคารพในความสามารถของตัวเอง เก็บความภาคภูมิไว้ในหัวใจของตัวเอง สาบานว่าจะภักดีต่อดาบของตัวเอง ความเคารพ ความภาคภูมิใจ ความภักดี ว้าว สถานศึกษาแห่งนี้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกลุ่มอัศวินไว้มีทั้งหมด 6 คลาส Blue Scarlet Yellow Emerald Black น่ากลัวที่สุด หนึ่งในนั้นจากนี้ไปทุกคนจะได้รับการวัดเลเวลของความสามารถและ skill เพื่อจะได้เข้าไปเรียนในคลาสที่เหมาะสม แต่ว่าอยากให้ทุกคนจำเอาไว้ ผู้ปกครองสูงสุดของทวีปนี้ตั้งแต่ที่อาณาจักรคลัสเทนเบิร์กได้ก่อตั้งขึ้น ไวท์ไรเดอร์มังกรสีน้ำเงิน เจ้าหญิงสีเลือด เหลืองสะพรั่งโล่มรกตและนักรบดำ อัศวินผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 6 และความสมดุลของแต่ละคนมีความสำคัญต่อกัน หากไม่มีระบบมันก็จะพัง ฉันจอร์ซัส คลัสเทนเบิร์ก ตัวแทนของไว้ ยินดีต้อนรับทุกคนจากก้นบึ้งของหัวใจ ใครจะไปคิดล่ะ ว่าจะต้องกลับไปเรียนใหม่เหมือนที่ญี่ปุ่น 13 ปีตั้งแต่ฉันเกิดใหม่ โลกแห่งการผจญภัยที่มีมังกรโบยบิน ที่มี skill level และเวทมนต์ ฉันเกิดในครอบครัวที่มีกิจการโรงแรมขนาดเล็กแถวชนบท เป็นลูกคนเล็กจากพี่น้อง 8 คน ลูกชายคนโตจะได้รับมรดกเป็นโรงแรม ดังนั้นเราจึงถูกทิ้งให้ต่อสู้เพื่อตัวเอง ฉันเลือกที่จะเป็นอัศวิน เพราะมันมั่นคง มั่งคั่ง ปลอดภัย มีรายได้สูง ด้วยความรู้ในช่วงอายุ 23 ปี ในชีวิตที่แล้วของฉัน การสอบข้อเขียนจึงเป็นเรื่องง่าย และด้วยความสามารถของฉัน ทำให้ฉันผ่านการทดสอบร่างกาย มันโอเคจริงๆเหรอที่พูดทั้งหมดนั่นเลยเหรอ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ตัวแทนจากไว้นี่นา องค์ชายสามไม่ใช่เหรอ สุดท้ายอัศวินที่ต้องรวมพลังทั้งหมดเข้าด้วยกัน อย่างน้อยที่สุดแม้ว่าจะเป็นเพียงในโรงเรียน ขุนนางและสามัญชน คนได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม แต่คนที่พูดแบบนั้น เป็นพี่ชายไม่ใช่เหรอ ขนาดตอนนี้นายอยู่คนเดียว เราจะห่างเหินกันไปทำไม ฟังดูจริงจังแฮะ คนเดียวฮะ นายไม่ได้มองสิ่งรอบตัวด้วยความรัก ฉันแน่ใจว่านายก็รู้ดี ฉันรู้ แต่ก็ต้องมีคนที่ทำมัน ฉันคงจะละทิ้งสิ่งที่ฉันคิดว่ามันถูกต้องไม่ได้ โอ้ใช่แล้ว มีการแบ่งคลาสนี่นา เอาละเด็กใหม่ ฉันชื่อทอแกน จะเป็นคนดูแลพวกเธอตลอดปีนี้ จากนี้ไปเราจะวัดเลเวลของความสามารถและ skill ของทุกคน และการวัดเลเวลอย่างยุติธรรมนี้จะเป็นตัวกำหนดคลาสเรียนของแต่ละคน ในที่สุดก็มาถึง จากนี้ 5 ปีในรั้วโรงเรียนจะเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับมัน โอ้ คิโตเฮลกุ ซอเดีย ลาเกนเบิร์ก ความสามารถคิงลอร์ด skill level 325 ฉันไม่เคยเห็นใครที่สูงกว่าเลเวล 300 เลย เขาได้ที่2จากการสอบของเมืองหลวงด้วยนะ ตระกูลดยุค นี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ความสามารถคิงลอร์ดสมกับเป็นสายเลือดของลอเกนเบิร์ก อาจารย์วัดเลเวลต่อเลยดีกว่าไหมครับ ฮะ เสียงนั่น นั่นคือคนที่คุยกับองค์ชายสามนี่ เอาละคลาสของเธอคือ White Rider ว้าว นั่นของวิเศษหรือเปล่าเนี่ย ของวิเศษที่หายาก เป็นธรรมดาที่คนทั่วไปไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นมัน รีเอลโรส เอเชีย แกนเบิร์ก skill level 268 เฮ้ เธอเป็นคนที่10ที่เลเวลมากกว่า 200 มันไม่ได้มากไปใช่ไหม มันทำให้นึกถึงคำพูด น้องใหม่ปีนี้น่าจับตามอง เราคาดหวังไว้มากนะ โดยเฉพาะกับท่านคิโตเฮลกุ ที่จะเป็นยุคแห่งความรุ่งโรจน์ เอ๊ะ มีกี่เลเวลกันแน่เนี่ย ได้จริงๆเหรอ สเวนโนเวล skill level 67 นักรบดำ 67 ไม่ถึง 100 เหรอ นักรบดำ จำได้ว่าเป็น คลาสที่รวบรวมตัวป่วนเอาไว้ แค่ตัวแทนคนเดียวก็น่ากลัวแล้ว จำได้ไหมผู้ชายในพิธีเปิดคนนั้น คนนั้นผู้ชาย ไม่มีทาง ไม่มีทาง เป้าหมายของฉันคือ คนต่อไป โซเนมาคัส เรด โล่มรกต ถ้าจบการศึกษาเป็นอัศวินในคลาสโล่มรกต มันจะนำทางเราไปสู่งานที่ปลอดภัยพร้อมกับรายได้ที่ดีด้วย ฉันเสริม skill การป้องกันเอาไว้สูงมาก มันคงจะช่วยได้นะ นายเป็นคนที่สอบได้คะแนนสูงที่สุด สูงสุด เอ๊ะ ผม ฮะ ที่หนึ่งเหรอ นั่นสามัญชนไม่ใช่เหรอ ไม่มีทางอะ ใครนะ ผมและตาสีดำ ฉันไม่เคยเห็นคนแบบนี้มาก่อนเลย แย่แล้วทุกคน จ้องมาที่ฉันหมดแล้ว พวกเขาจะตอบสนองยังไงกับระดับความสามารถสี่หลักของฉัน ความสามารถของนายคือ ลองผิดลองถูก ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ต่อไป skill level เอ๊ะ 012 เอ๊ะ 12 12 นายได้ยินไหม ก็แค่หนอนหนังสือนั่นแหละ แสงนั่นเป็นเพียงเลเวลของเขาต่ำจนลูกแก้วประหลาดใจเหรอ และเดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อาจารย์นี่มันไม่ถูกนะครับ มันผิดปกติแล้ว ผมไม่ใช่ 12 นะ ผมหยุดกล่าวหากันเดี๋ยวนี้นะ ผมรู้ระดับของตัวเองดีนะครับ เงียบ ลูกแก้วไม่เคยคำนวณผิด ไม่เคย อัศวินจำเป็นต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรยอมแพ้ พวกเธอก็เหมือนกันคิดว่าตัวเองกำลังหัวเราะเยาะคนชั้นต่ำอยู่หรือไง ต่อไปคลาสของนาย โล่มรกตเถอะนะ ปลอดภัยมั่นคง รายได้สูง นักรบดำ มั่นคง ปลอดภัย หอ นักรบดำ 012 ลูกแก้วนั่นอาจจะแสดงผลได้ไม่เกิน3หลัก เลขแรกมันเลยเริ่มต้นด้วย0ฮะ ความสามารถ4หลักเหรอ ไม่มีทางอ่ะ นาย ฉันริช ฮอร์เน็ต ยินดีที่ได้รู้จัก คนที่อยู่ตรงนั้นคือ ฮะ มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย สเวนโนเวล 67 ฉันโซเนมาคัสเล็ก เรียกฉันว่าโซมะก็ได้นะ แล้วนายสองคน ถึงเราจะเป็นผู้ชายกันทั้ง3คน แต่การอยู่ร่วมกันก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง นี่สเวนก็ด้วยนะ เราเลยต้องมาติดผ้าม่านกันนี่ไง เอ๋ แล้วความเห็นของฉันล่ะ แย่มาก เรากำลังทำตามความเห็นส่วนใหญ่อยู่นะ ฮะ สเวนยังไม่ได้พูดอะไรเลย แบบว่าเราทุกคนก็เป็นผู้ชายแล้วเราต้องการพื้นที่ส่วนตัวขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันต้องการ หมายความว่าริทตัวน้อยที่น่ารักของเรา หยาบคาย หยุดจินตนาการอะไรแปลกๆเลยนะ ค่าผ้าม่านคนละ1เหรียญเงินนะ เดี๋ยวนะ นี่นายเก็บเงินด้วยเหรอ ฉันจะไปวัดเลเวลตัวเองด้วยเครื่องมือที่วัดได้ถึง4หลัก ถ้าทำได้คลาสของฉันก็คงเปลี่ยนตามไปด้วย นายไปเรียกเก็บเงินกับคนที่จะเข้ามาแทนฉันก็แล้วกัน โซมะ นายจะทำอะไรหลังจากที่ยืนยันระดับ4หลักแล้ว ฉันก็จะย้ายไปอยู่โล่มรกต แล้วนักรบดำล่ะ ฉันหมายถึงนักรบดำมีปัญหาเรื่องโดนไล่ออกบ่อยๆอะ นั่นหมายความว่า ฉันหรือไม่ก็สเวนจะต้องโดนไล่ออก และโล่มรกตทรงพลังยิ่งใหญ่นักรบดำเป็นพวกขยะงั้นเหรอ นายเข้าใจผิด ฉันไม่ได้เข้าใจผิด นายไม่ได้ยินเหรอ ในพิธีเปิด องค์ชายสามเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ อัศวินผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง6 ความสมดุลของแต่ละคนมีความสัมพันธ์ต่อกัน เพียงเพราะฉันอยู่ในคลาสนักรบดำ ไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องอายและ ถึงระดับของนายจะเป็นเลข4หลัก แต่นายก็ยังถูกจัดอยู่ในคลาสนี้ ฉันอยากรู้ว่านายจะทำหน้ายังไง ถ้าเราได้เจอกันอีกครั้ง ฉันไม่สนใจหรอกนะ ถ้านายไปบ่นกับอาจารย์แล้วก็โดนไล่ออก แต่ว่ามันคงจะทำให้ฉันอารมณ์เสียไปสักพัก ริท นายพูดถูก ฉันขอโทษ ฉันทำร้ายความรู้สึกของนาย งี่เง่า อย่าเพิ่งเปิด ออกไปนะ หยุด คำพูดที่หดร้ายหัวใจแบบนั้นเป็นสิ่งที่ทาสชอบจะพูดกัน นายมันไม่มีเหตุผล นี่นายพูดอะไรอยู่เนี่ย ฉันเกลียดความอบอ้าว แต่ถ้าเป็นสาวๆก็ไม่เป็นไร ขอโทษ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดกับทุกคนในคลาสนักรบดำ และฉันจะทำให้คลาสนี้เป็นที่อิจฉาของนักเรียนในคลาสอื่น คิดง่ายไปไหม เอ๋ อะไร ไม่มีอะไร โซมะ นาโอกิ ก่อนที่ฉันจะกลับชาติมาเกิด แม่ทิ้งไปตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเด็ก พ่อของฉันเสียชีวิตตอนเขาอายุ 50 ปี สิ่งที่เหลืออยู่สำหรับฉันคือ เงินของพ่อและบริษัทที่ล้มละลายของเขา ฉันลาออกจากงานพาร์ทไทม์และวิทยาลัย คุณครูทำไมถึงลาออกล่ะครับ ขอโทษนะ บริษัทที่ฉันได้รับมากำลังล้มละลาย ฉันวิ่งไปมาพยายามจัดระเบียบของบริษัท บริษัทที่พ่อของคุณปกป้องด้วยพลังทั้งหมดของเขา คุณจะทำลายบริษัทของเขางั้นเหรอ ฉันรู้ว่าคนอย่างคุณที่เป็นลูกชายของ CEO มีเงินเก็บมากมาย แต่ฉันใช้ชีวิตด้วยค่าแรงขั้นต่ำมาตลอดชีวิต ทั้งหมดตามลำพัง1 ปีแล้วสินะ มันยาวนานจัง น่าหดหู่ไม่มีแสงสว่างส่องถึงฉันเลย ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อ CEO ถ้าฉันมีเงินเก็บ ได้เงินเดือนตามปกติ มีงานที่มั่นคง ฉันต้องการชีวิตและงานแบบนั้น บางทีฉันควรจะเป็นข้าราชการหรือบางที เพราะความเหนื่อยล้าที่ก่อตัวขึ้น ฉันตามแบบนั้นตอนอายุ 23 ปี ถ้าเผลอหลับในฤดูหนาวแบบนั้น แน่นอนว่าฉันจะตาย นี่ฉันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเป็นอะไรก่อนที่จะมาเกิดใหม่เนี่ย เหมือนว่าชีวิตที่แล้วของฉันจะสนุกดีนะ นายมีความสามารถแปลกๆ เพราะนายเป็นคนที่กลับชาติมาเกิดใหม่หรือเปล่านะ ตอน8 ขวบฉันได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ มันบอกว่าความสามารถของฉันไม่เหมือนใคร ฉันมีความทรงจำจากชาติที่แล้วและเพราะเหตุนั้น ในชีวิตฉันจะแสวงหางานที่มั่นคงและปลอดภัย แล้วโซมะ เราจะไปสำรวจที่ไหนก่อนดีล่ะ โรงอาหารไง หืม นี่นาย เดี๋ยวก่อน ลอร์ดลิโอเซียมีธุระกับนาย หืม ฉันลิโอเซีย ชิโอดา เฟนบุ๊ก พวกนายมาเป็นลูกน้องของฉันซะ นายก็รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง ชิเอลดาชื่อของชนชั้นสูงไม่ใช่เหรอ แล้วเขาต้องมาทำอะไรแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ขอโทษนะ เราต้องไปแล้ว ริด ลิโอเซียอยากเป็นเพื่อนกับเรานะ ไม่ดีเหรอ นาย จับพวกนั้นเอาไว้ ฮะ ไอ้ผมดำนั่น คนแรกเลย นี่สเวน เราต้องทำอะไรหน่อยไหม พวกเขาไม่มีดาบนะ คงไม่เป็นไรหรอก หุบปาก ลอร์ดเอลิเซียมี skill เตะในระดับสูง แล้วก็ยังมี skill พิเศษอีกด้วย นายอาจจะสลบทันทีเลยก็ได้นะ ตอนที่ถูกเธอเตะมันรู้สึกดีจริงๆ ถ้าวันไหนไม่ได้โดนเตะมันก็เหมือนกับคนขาดยา พวกนายแปลกเกินไปแล้ว รับไปซะ ลูกเตะควงสว่าน โซมะ โอลิเซีย เราเห็นกางเกงในของเธอหมดแล้ว ฮะ อย่ามองนะ ไอ้โรคจิต พวกนายหุบปากให้หมด ขอโทษนะ ฉันควรจะโดนเตะใช่ไหมล่ะ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้น นายมันแค่เลเวล 12 แต่ แน่นอน ทุกคนนั่นคือพฤติกรรม ที่เหมาะสมของอัศวินงั้นเหรอ ฮะ ยิ่งกว่านั้นนั่นคือลอร์ด ลาเกนเบิร์ก คิโตเฮลกุคุง สวัสดี ไอ้บ้า ระวังคำพูดหน่อยสิ ไม่เป็นไร ทุกคนทำไมถึงมาสู้กันตั้งแต่วันแรกเลยล่ะ มันไม่ควรที่จะมาทะเลาะกันในโรงเรียนนะ ฮ่าฮ่า เราล้อเล่นกันเฉยๆนะ เราต้องขออภัยต่อลอร์ดลาเกนเบิร์กด้วยนะครับ เรากำลังจะมาสำรวจกันนะ นี่ริท เรามาสำรวจโรงอาหารกันนะ โรงอาหาร นั่นหมายถึงร้านอาหารของโรงเรียนเหรอ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้ว งั้นเรามากินข้าวด้วยกันไหม ว้าว ว้าว เนื้อดีมาก มันนุ่มมาก เหมือนนายจะชอบมากเลยนะ นี่ครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันได้กินเนื้อที่ดีขนาดนี้ แล้วทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วย ฉันเป็นมนุษย์ล่องหนไม่มีตัวตน ฉันอยากไปฝึกดาบแล้ว คนพวกนี้มานั่งที่โต๊ะเราได้ยังไงกัน ฉันให้พวกเขามานั่งเองแหละ แล้วทำไมลอร์ด ลาเกนเบิร์กถึงชวนเราล่ะ ฉันสนใจนายถึงจะต้องเสียเวลาเรียนไปบ้าง แต่ในการวัดเลเวลของความสามารถของเรา ฉันไม่เคยได้ยินชื่อของนายมาก่อนเลย คุณเร็ก ฉันว่านายโกง แต่ว่านายเป็นเด็กใหม่ที่คะแนนดีที่สุดได้ยังไงกัน ไม่ ถ้าฉันโกงจริงๆ ทำไมฉันถึงมี skill level ต่ำสุดในโรงเรียนล่ะ อย่าสรุปอะไรโง่ๆแบบนั้นสิ ถึงนายจะได้คะแนนสูงสุดทั้งคู่ แต่มันไม่ได้สำคัญหรอก เพราะนายไม่เก่งพอที่จะเป็นที่หนึ่งของชั้นปี คิโตเฮลกุ อะ ลอร์ดลาเกนเบิร์ก ไม่เป็นไร เพื่อนสนิทจะเรียกฉันว่าคิรุ งั้นก็คิรุ ฉันเรียกแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม แน่นอน ลอร์ดคิโตเฮลกุ ฉันบอกแล้วไงว่าให้เขาเรียกแบบนั้นได้ ฉันจะรายงานเรื่องนี้กับองค์ชายสาม เอาเลย องค์ชายสามกับนาย เขาเป็นพี่ชายฉันเอง ไม่เป็นอะไรใช่ไหมที่ฉันจะพูดธรรมดากับนาย นายก็คิดเหมือนกันสินะ นายได้ยินที่พี่ชายของฉันพูดในระหว่างพิธีเปิด และนายก็จะใช้ภาษาแบบนั้นเป็นทางการกับฉันใช่ไหมล่ะ ฉันจะพูดไม่ได้ว่า ฉันได้ยินที่พวกเขาคุยกัน สักนิด ถ้าฉันสามารถช่วยคนได้เพียงลำพัง เพราะการที่คุณเล็กที่เป็นสามัญชนทำตัวแบบนี้ ฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เรียกฉันว่าโซมะก็ได้ อย่าเรียกว่าเล็กเลย ฉันไม่ชินนะ โซมะคุงใช่ไหม ไม่นะ น่ารักเกินไปแล้ว โซมะ นายมีเรื่องอยากจะถามไม่ใช่เหรอ ใช่ เป็นคำถามเกี่ยวกับการสอบ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ในปัจจุบันประวัติศาสตร์ไม่เป็นที่นิยมแต่คณิตศาสตร์ เป็นที่นิยมมากขึ้น เพราะมันมีตั้งแต่คำถามที่ง่ายไปจนถึงยาก ที่แม้แต่อาจารย์ชั้นนำก็ยังทำไม่ได้ วิทยาการในโลกนี้ล้าหลังไปหน่อย มีข่าวลือไปทั่ว โซมะนายได้คะแนนสอบคณิตศาสตร์เกือบ 100% เลยใช่ไหม โซมะ เรามาเรียนด้วยกันดีไหม ฮะ ไม่เอาละ ฉันไม่ชอบเรียนหนังสือ จริงเหรอ งั้นก็มาสอนฉันก็แล้วกัน คิรุน่ะฉลาดอยู่แล้วนะ ฉันจะเอาสเต็กที่นายชอบมาให้ตอนที่เราเรียนด้วยนะ งั้นก็ตกลง เยี่ยมมาก เดี๋ยวฉันติดต่อไปอีกทีนะ โซมะ หืม อย่าทำลาย หมายความว่าอะไร นาย เอาจริงนะ นาย ฮะ มีอะไรเหรอริด อยู่เลยนะริด ฮอลเลต ไอ้บ้านี่มันไม่ได้คิดอะไรหรอก ตอนนี้ที่เราทำได้ก็คือต้องระวังไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นกับเรา จริง ฮะ โอลิเซีย นี่เธอจำชื่อจริงของริดได้ด้วยเหรอ ที่เธออยากให้เราเป็นลูกน้อง เพราะเธอไม่รู้วิธีหาเพื่อนใช่ไหมล่ะ ไปตายซะ นี่คือเครื่องแบบของแบล็ค พอผ่านไป2 ปีพวกนายจะได้ของที่ดีกว่านี้ แต่บอกตามตรงก็อาจจะเหลือแค่ครึ่งเดียวของพวกนายที่จะได้ สงสัยจังว่าใครจะโดนไล่ออกไปก่อน ทุกอย่างขึ้นกับพวกนายเอง ฮะ เขาบอกว่าจะเหลือแค่ครึ่งเดียวเหรอ หมายถึงอะไรเหรอไล่ออก อ่ะ นี่เป็นเด็กใหม่ของแบล็คคลาสสินะ ฉัน จินโอแบน อาจารย์ประจำชั้นของพวกเธอ เขาดูเหมือนไม่ค่อยจะเข้มงวด ฉันไม่เห็นว่าพวกเธอจะมีอะไรพิเศษเลย ฉันมีบางอย่างจะพูดกับพวกเธอทุกคน ข้าจะเอาไว้ด้วยนะ ถึงแบล็กจะเป็นหนึ่งใน6ของอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ก็ตาม แต่มันเป็นคลาสที่มีปัญหามากที่สุด แบล็กเป็นคลาสที่มีความสำคัญน้อยที่สุด ความคาดหวังของพวกเธอก็แค่ทำให้ คนอื่นๆคิดว่าฉันไม่อยากจะไปเรียนในคลาสนั้น อย่าแม้แต่จะลองในการสอบ แล้วก็พ่ายแพ้ในการต่อสู้แบบคลาส มันแปลกนะ อ้อเกือบลืม มีข้อความจากอาจารย์ในวิชาถัดไป เด็กที่เก่งที่สุดในปีนี้อยู่ในคลาสนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่สอนพวกเธอแต่ให้เด็กคนนั้นสอนพวกเธอเอง ข้อความมีแค่นี้ ฮะ อะไรนะ ฉันเหรอ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ